นี่นะครับที่เห็นเป็นร่องๆแบบนี้นะครับนี่ร่องแตกยาวๆแบบนี้เกิดจากโลหะนะครับเกิดจากการรีดโลหะที่ไม่เข้ากันนะครับรีดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ สวัสดีครับ FC พี่น้องทุกท่านศึกษาแนะนำและแบ่งปันกับผมก้างนาโค ในคลิปนี้ก็มีทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรซึ่งเป็นเหรียญที่ไม่ใช่พิมพ์หน้าของพระอาจารย์ฝั้นนะครับจะเป็นพิมพ์พระพุทธ แต่ก็ถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรเป็นรุ่นที่ 48 นะครับเหรียญนี้ซึ่งในปัจจุบันราคาเล่นหาในเหรียญรุ่นนี้ก็ประมาณหลักร้อยปลายๆถึงพันนิดๆนะครับตามสภาพความสวยด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์เป็นเหรียญพิมพ์ทรงรูปไข่ พิมพ์ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์รูปพระพุทธ อย่างนี้นะครับอยู่ตรงกลางเหรียญแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ทางด้านหลังนะครับจะเป็นชุด อักขระคาถาของพระอาจารย์ฝั้นนะครับระบุพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร เพื่อความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแบบนี้เหรียญรุ่นนี้ก็จัดสร้างถวายโดยพลอากาศโทศักดิ์ธารีฉัตรนะครับ เจตนาในการจัดสร้างก็ดีนะครับจัดสร้างเพื่อเอาไว้ให้ถวายให้พระอาจารย์ฝั้นไว้แจกลูกศิษย์ลูกหานะครับในปี 2517 นะครับเหรียญรุ่นนี้ สำหรับพิมพ์ทางด้านหน้าเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นขอบ2ชั้นนี่นะครับจะมีขอบข้างนอกแล้วก็จะมีขอบเส้นขอบด้านในนะครับ แต่นะครับนี่นะครับจะดูจาก เส้นขอบด้านนอกนะครับมันจะ slope นะครับ slope ลงมาหาเส้นขอบด้านใน นะครับลักษณะเหรียญนะครับนี่ จะมองดูเป็น slope ลงมาหาเส้นขอบทางด้านใน ก็จะประมาณนี้นะครับลักษณะขอบเหรียญ พิมพ์พระพุทธก็จะดูเป็นองค์เล็กๆนะครับแต่มีความคมชัดนะครับนี่พิมพ์หน้าพระพุทธจะต้องเป็นแบบนี้นะครับจำให้แม่นนี่หน้าตาแบบนี้ ดูรายละเอียดความคมชัดต่างๆเส้นสาย แบบนี้ นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับจะมีเส้นขีดเกินเป็นแท่งคมๆอยู่นะครับถ้าเราส่องไปจะเห็นนี่นะครับ จะเห็นเป็นแท่ง คมๆชัดๆแบบนี้1แท่งนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงเนื้อเดียวนะครับคือเนื้อทองเหลืองแบบนี้ นะครับ รอยด้านหลังนะครับเจาะหูเหรียญปิ้นๆเป็นธรรมชาติ มีร่องรอยของการแกะพิมพ์เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับตามขอบนี่ลักษณะ ฟอนต์ตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งเป็นตัวเล็กแต่ว่าเป็นแท่งคมชัด อันนี้ฟอนต์อักขระนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร จะเป็นฟอนต์แบบนี้นะครับแล้วก็เพื่อความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะเป็นฟอนต์ลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูลักษณะของตัวตัดเบอร์ตัดกันนิดนึงนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นตัดแบบเขาเรียก ตัดหยาบนะครับ ตัดหยาบหรือตัดฉีกแบบนี้นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่นี่นะครับที่เห็นเป็นร่องๆแบบนี้นะครับนี่ร่องแตกยาวๆแบบนี้เกิดจากโลหะนะครับเกิดจากการรีดโลหะที่ไม่เข้ากันนะครับรีดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ แต่มีรอยฟันเฟืองตัดแบบนี้นะครับ ลักษณะ โลหะไม่เข้ากันนะครับรีดโลหะ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ นี่นะครับ จะมีรอยฟันเฟืองสับลงไปแล้วก็จะฉีก แบบนี้นะครับลักษณะตัวตัดของเหรียญรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรเป็นรุ่นที่ 48 นะครับปี 2517